สวัสดีครับ ผมนาย chaiwat phimdee รหัสนักศึกษา หก สอง สาม สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาขาวิชา Bis 2 N หนึ่ง วิชาปฏิบัติการเขียนโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ สอง อาจารย์สราวุธ เซวุฒิกุลนะครับ วันนี้จะมานำเสนอการรันโปรแกรม lab หนึ่งนะครับ เมื่อเราเปิดแบบฟอร์มการทำงานขึ้นมานะครับ จะสังเกตว่า Text Box ทุกตัวไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วน button นะครับ button ทุกตัวจะใช้งานได้ยกยกเว้น button ที่สองนะครับ เมื่อเราต้องการกรอกข้อมูล เราคลิกตรงเพิ่มข้อมูลหรือ button ที่หนึ่งนะครับ ส่วน button ที่หนึ่งและ button ที่สามจะกรอกได้แค่ค่าตัวเลขนะครับ สองห้าหกสอง สาขา B A S จะสังเกตว่าเมื่อเรากด Enter นะครับ จุดโฟกัสจะจาก Text Box หนึ่งจะลงมาที่ Text Box สอง จะลงมาเรื่อยๆครับ Text Box สาม Text Box สี่ และจะมาที่ button ที่สองนะครับ เพื่อแสดงผลข้อมูลนะครับ เมื่อเราคลิก button ที่สองหรือแสดงผลข้อมูลนะครับ ข้อมูลจะมาแสดงที่เลเวลห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เมื่อเราต้องการเคลียร์ข้อมูลให้เป็นค่าว่างนะครับ เราคลิกตรงเคลียร์ข้อมูลหรือ button ที่สามนะครับ เห็นไหมครับ จะเคลียร์ข้อมูลเลเวลห้า หก เจ็ด แปด หรือทุกตัวเลยนะ เมื่อเราต้องการปิดแบบฟอร์มนะครับ แล้วก็ขอจบการนำเสนอกันเพียงแค่นี้ครับ